มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง
ในชีวิตของผม
เมื่อยามสองเรา
อ๊อด รณชัย
ต้องจากไกล
ถมยาปริวัติ เคยผ่านการบวชมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกตอนอายุ 22 ปี ครั้งที่2ตอนอายุ 28 ปี เหตุที่บวชอีกครั้งเพราะได้บนบานไว้ ขอให้พี่ชายรอดชีวิตจากการผ่าตัดสมอง ตอนนั้นผมลำบากมาก ต้องออกจากวงการไปเป็นนักร้องตามผับตามบาร์ เงินเก็บก็ไม่มี เมื่อพี่ชายประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มหัวฟาด ต้องผ่าตัดสมอง มีค่าใช้จ่ายถึง 300,000 บาท โอกาสที่รอดมีเพียงแค่ 40% เท่านั้น แต่ผมก็ยินดีทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตพี่ชายไว้ ครูบาอาจารย์แนะนำให้ผมนั่งสมาธิ แล้วอธิษฐานจิตถึงท่านพ่อเฟื่องโชติโก เจ้าอาวาสคนแรกของวัดธรรมสถิตจังหวัดระยองที่ผมนับถือ ปรากฏว่าหลังผ่าตัดพี่ชายผมรอดราวปาฏิหาริย์ แต่ด้วยความที่สมองบางส่วนของเขาได้รับความกระทบกระเทือนทำให้พูดไม่เป็นภาษา ตอนนั้นผมรู้สึกทุกข์มาก เพราะปัญหาหลายอย่างเข้ามารุมเร้า แต่โชคยังดีที่การรับใช้ครูบาอาจารย์สายวัดป่าทำให้ผมได้รู้จักกับหลวงปู่ไวยซึ่งเคยเป็นอาจารย์หมอสอนอยู่เมืองนอกแต่กลับมาบวชตลอดชีวิตที่เมืองไทย และสนใจศึกษายาแผนไทยอย่างจริงจัง ท่านบอกผมว่า ยาฝรั่งตามหลังยาไทยอยู่ไม่ต่ำกว่า 80 ปี หลวงปู่ไวยเขียนชื่อยาไทยให้ผมไปซื้อที่ร้านเจ้ากรมเป๋อ เพื่อให้พี่ชายกิน พอกินแล้วสมองของเขาก็ค่อยๆฟื้นตัว จนทุกวันนี้แม้ว่าเขาจะพูดจาสื่อสารกับเราได้ยากแต่ก็สามารถดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง เพียงแค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้ว หลังจากที่พี่หายผมก็ตัดสินใจบวช และการบวชครั้งนี้ทำให้ใจของผมได้สัมผัสกับธรรมะของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ผมมีโอกาสได้ฟังเทศน์จากหลวงตามหาบัว ท่านพูดว่า พระอรหันต์มีจริง นิพพานมีจริง และสิ่งนี้ได้เกิดกับท่านตั้งแต่อายุ 30 กว่าๆแม้ว่าใจหนึ่งจะคิดว่า ท่านพูดแบบนี้ได้อย่างไร เพราะมันเหมือนอวดอุตริมนุสธรรม แต่อีกใจหนึ่งก็เกิดความปิติยินดีจนน้ำตาไหล เพราะเราก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนามานานแล้ว แต่มีพระรูปนี้ที่เอ่ยเรื่องนี้ให้เราได้ฟัง ท่านพูดเพื่อให้ทุกคนมาช่วยชาติ ไม่ได้พูดเพื่อประโยชน์ส่วนตนใดๆ เมื่อสึกแล้ว ผมก็เข้าไปช่วยงานหลวงตามหาบัว เช่น ช่วยทำสปอตโฆษณา เป็นโฆษกพูดตามงานต่างๆ ช่วยทำโรงทาน จัดดอกไม้ในงานต่างๆ ยกเครื่องเสียง ตั้งโต๊ะ ตั้งเต็นท์ ผมทำทุกอย่างด้วยใจ แทบไม่น่าเชื่อ หลังจากนั้นชีวิตของผมก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จากที่ไม่มีอะไรเลยก็เริ่มเห็นแสงสว่างเป็นครั้งแรก แม้ว่าผมจะเรียนจบเศรษฐศาสตร์มาก็จริง แต่ก็เคยไปลงเรียนวิชาทางด้านครุศาสตร์ และสนใจพระพุทธศาสนาและจิตวิทยา ทำให้ผมอยากพัฒนาเรื่องการศึกษาของเด็กไทย และคิดว่า ถ้าให้ดีที่สุดก็ต้องเริ่มตั้งแต่วัยอนุบาลและวัยประถม ผมและแม่ของภรรยาซึ่งเป็นครูมาตลอดชีวิต จึงได้ร่วมมือกับนักวิชาการทางการศึกษา คิดค้นหลักสูตรที่เรียกว่า ดนตรีคีรีบูนพัฒนาอัจฉริยภาพ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในวัยอนุบาลด้วยการใช้กระบวนการทางดนตรี ช่วงแรกๆที่ทำ ผมต้องไปทดลองสอนเด็กอนุบาลที่โรงเรียนต่างๆฟรี ทั้งๆที่ตอนนั้นตัวเองก็ลำบาก ต้องทิ้งงานอย่างอื่นเพื่อมาทำงานการศึกษาอย่างจริงจัง เงินทองก็ไม่มี ถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งเคยมองทุ่งหญ้าข้างทางแถวรามอินทรา แล้วคิดว่า นี่ถ้าเรากินหญ้าได้ ชีวิตคงจะไม่ยุ่งยาก แต่ผมก็กัดฟัน สู้ไม่ถอยมาเป็นสิบสิบปี จนวันนี้เริ่มเห็นดอกผลของสิ่งที่บากบั่นมาด้วยสมองและสองมือของตัวเอง เมื่อโรงเรียนต่างๆ เกิดความศรัทธาในวิธีการสอนของผม หลักสูตรที่คิดค้นก็เลยได้นำไปใช้ในโรงเรียนกว่า 40 แห่ง และปัจจุบันผมเปิดเป็นโรงเรียนคีรีบูนจีเนียสมิวสิกอีกด้วย ดนตรีพัฒนาอัจฉริยภาพที่ผมคิดค้น เป็นการปลูกฝังนิสัยที่ดีให้กับเด็ก โดยจัดการเรียนการสอนที่เป็นกระบวนการ กระบวนการที่ว่านี้ใช้ทั้งเพลง นิทาน เกม และสื่อการสอนต่างๆ ผมอยากปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับเด็กทุกคน และที่สำคัญทำให้เด็กๆเห็นว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เราเรียนรู้ได้ไปตลอดชีวิตของเรา เด็กที่ผ่านกระบวนการสอนของผม นอกจากจะเรียนเก่งแล้ว ก็ยังมีพัฒนาการด้านดนตรีดีมาก สามารถทำวงดนตรีไปแข่งขันกับพี่ๆ ในระดับมหาวิทยาลัยจนได้รับรางวัลกลับมา ผมยังจำคำที่หลวงตามหาบัวพูดได้ดีว่า ใครที่มาช่วยกันในงานพระป่าช่วยชาติ ไม่ใช่บุญธรรมดาเลยนะ แต่เป็นมหาบุญมหากุศลจริงๆเพราะถ้าเราช่วยประเทศชาติรอด พระพุทธศาสนาซึ่งเจริญที่สุดในโลกที่ประเทศไทยก็จะอยู่รอดไปด้วย เพราะถ้าตอนนั้นต่างชาติเข้ามา พุทธศาสนาก็อาจจะอ่อนแอ อาจจะไม่มีกฎหมายให้เราลาบวชได้ ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าชาติอยู่รอดพระพุทธศาสนาอยู่รอด สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราก็จะอยู่รอดด้วยเท่ากับเป็นการช่วยยกทั้ง3สถาบัน และด้วยผลบุญกุศลในครั้งนี้ก็ทำให้ทุกวันนี้ชีวิตของผมดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ไม่ร่ำรวยแต่ก็อยู่ในจุดที่สามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องหันไปมองหญ้าข้างทางแล้วคิดว่า ถ้ากินหญ้าได้ชีวิตจะไม่ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนอีกแล้ว นอกจากบุญกุศลที่ทำจะช่วยให้ชีวิตของผมดีขึ้นแล้ว ครั้งหนึ่งผมเคยรอดชีวิตจากอุบัติเหตุราวปาฏิหาริย์ ผมหลับในขณะขับรถขึ้นทางด่วนตอนตี 3 รถวิ่งมาด้วยความเร็ว 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกเพียงแค่คืบเท่านั้น รถของผมก็จะชนกำแพงข้างทางแล้ว แต่ด้วยเดชะบุญทำให้ผมตื่นทันและแฉลบรถออกมาได้ จึงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ ครั้งนั้นผมนึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงพระพุทธรูปที่ท่านพ่อเฟื่องมอบให้พร้อมคำพูดที่ว่า เก็บไว้ดีๆนะ สิ่งนี้จะรักษากายได้แต่ไม่สามารถรักษาใจ เมื่อมั่นใจว่าความดีเท่านั้นที่จะรักษาเราได้ ผมก็เดินหน้าทำความดีต่อไป โดยตอนนี้ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลการสร้างเจดีย์ที่ดอยธรรมสถิตจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ที่ผมต้องทำให้สำเร็จให้ได้ อย่างไรก็ตาม สำหรับผมศาสนาไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของต่างๆ แต่ศาสนาอยู่ในหัวใจของเราทุกคน ทุกวันนี้หลายคนเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาเพราะสื่อนำเสนอแต่แง่ไม่ดี ข่าวไม่ดีของพุทธศาสนาได้ลงหน้าหนึ่ง แต่ข่าวดีๆมีพื้นที่หลบอยู่ด้านในนิดเดียว ผมอยากให้หลายๆคนรู้จักบริโภคสื่อให้เป็นให้เท่าทันด้วย ไม่อย่างนั้นวันหนึ่งพระพุทธศาสนาของเราก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ ที่สำคัญการที่เราจะดูแลพุทธศาสนาก็ไม่ควรหลงไปตามกระแสบุญนิยม หรือไปยึดติดตัวบุคคลแล้วลืมคำสอนที่แท้จริง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราจัดพิธีที่สวยงาม แต่สอนให้เรามีดวงจิตที่สะอาดบริสุทธิ์และไม่ยึดติดแบบแผนอะไรที่เป็นแค่เพียงกระพี้ เพราะฉะนั้นเราอย่าหลง แต่ควรศึกษาพุทธศาสนาให้ถึงแก่น ศาสนาพุทธมีความเป็นวิทยาศาสตร์ สอนเราให้เข้าถึงเหตุและผล เช่น ถ้าชีวิตคุณอยากได้อะไรคุณต้องทำในสิ่งนั้น เมื่อทำเหตุดีแล้วผลดีย่อมตามมา
จากไกล
สำหรับผม วิชาความรู้ทางโลกต่างๆที่เราเรียนนั้นยังเป็นอวิชชาเพราะเราเรียนรู้ได้ไม่จบไม่สิ้น เป็นการเรียนเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาของมนุษย์ แต่พระพุทธศาสนาเป็นวิชาที่เรียนรู้แล้วจบแล้วสิ้น จบเพื่อดับกิเลสของเรา ไม่ให้ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ดังนั้น ชาติหน้าฉันใด ผมไม่ได้อยากเกิดเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังกว่าที่เคยเป็น แต่ผมขอตั้งจิตว่า ถ้าข้าพเจ้ายังต้องเวียนว่ายตายเกิดก็ขอให้เป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิประจำดวงจิต เป็นคนมีเหตุมีผล แล้วก็ขอให้เกิดอยู่ในบวรพุทธศาสนา และถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้บวช